Kids Ranger Kids Ranger Kids Ranger เรามาช่วยกันทำให้โลกนี้สวยงาม Kids Ranger มาช่วยกันพิทักษ์โลก Kids Ranger Kids Ranger
วันนี้เสนอตอน
Kids Ranger
เปลี่ยนถุงนมเป็น
ขบวนการพิทักษ์โลก
เอาเข้าไปตูเตอร์
โอ้
ดูดนมจนกล่องบุบกล่องบี้
นมทุกหยดมีค่านะครับท่านมาสเตอร์นิกเพราะฉะนั้นตูเตอร์ก็จะต้องกินนมให้หมดไม่ให้เหลือเลยสักหยดจะได้เป็นตัวอย่างที่ดีกับน้องๆไงล่ะครับ
ใช่ตูเตอร์นั่นมันก็ดีแต่ว่าถ้าเกิดหากเจ้ายังดูดนมต่อไปแบบนี้เนี่ย นอกจากจะดูดนมแล้วเนี่ยเจ้าคงต้องกินกล่องนมเข้าไปด้วยละมั้งตูเตอร์
เฮ้ครับท่านมาสเตอร์นิกตูเตอร์ไปทิ้งถังขยะดีกว่า
อย่าตูเตอร์
เจ้ยทำไมอะครับท่านมาสเตอร์นิก
เจ้าต้องเก็บกล่องนมพวกนี้ไว้นะตูเตอร์
เก็บไว้
ใช่เก็บไว้เพราะว่ากล่องนมพวกนี้เนี่ยสามารถสร้างมูลค่าให้กับเราได้นะตูเตอร์
แน่เพิ่งรู้นะครับว่าท่านมาสเตอร์นิกเก็บของเก่าขายด้วย
ใช่ตูเตอร์รายได้ดีเลยล่ะจะบ้าเหรอตูเตอร์
อุ้ย
แต่ว่ากล่องนมพวกนี้เนี่ยสามารถสร้างมูลค่าได้จริงๆนะตูเตอร์ไม่เชื่อดูนี่
ว้าว ทำเสื้อได้ด้วยอ่ะ โอ้โห เก่งจังเลยเนี่ย โอ้ชุดนี้ก็สวยอ่ะ โอ้โหกระเป๋า นี่ของพวกเนี้ยทำมาจากกล่องนมจริงๆเหรอครับท่านมาสเตอร์นิก
ใช่เลยสิตูเตอร์ เพียงแค่เรานะมีความคิดสร้างสรรค์ไม่ว่าจะเป็นอะไรเนี่ยเราก็สามารถดัดแปลงเพิ่มมูลค่าของสิ่งของได้ทั้งนั้นแหละตูเตอร์
ไม่น่าเชื่อเลยนะครับมนุษย์นี่มีความสามารถจริงๆเลยจากกล่องนมที่เป็นขยะพอใส่ความคิดสร้างสรรค์เข้าไปนิดก็กลายเป็นผลิตภัณฑ์ที่น่าอัศจรรย์ใจขึ้นมาแล้วเหมียว
และตอนนี้เนี่ยนะตูเตอร์แต่ละโรงเรียนเนี่ยเขาก็มีโครงการนมโรงเรียนให้นักเรียนเนี่ยได้ดื่มเพื่อเสริมสร้างร่างกายและการเจริญเติบโตของนักเรียนเอง แต่ข้าว่า ทุกโรงเรียนเนี่ยต้องมีขยะที่เกิดขึ้นจากการบรรจุผลิตภัณฑ์นมเยอะอย่างแน่นอนตูเตอร์
แล้วถ้ามันถูกทิ้งกลายเป็นขยะละก็ ว้าย ไม่จริง ไม่
จริงตูเตอร์ เรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องใกล้ตัวมาก เด็กนักเรียนทุกคนเนี่ยต้องดื่มนมเพราะฉะนั้นทุกโรงเรียนเนี่ยต้องเกิดปัญหานี้อย่างแน่นอน เจ้า จงไปตามหาเหล่าผู้กล้ามาเพื่อจัดการกับปัญหาขยะที่เกิดขึ้นจากผลิตภัณฑ์นมให้จงได้นะตูเตอร์
ครับท่านมาสเตอร์นิก โรงเรียนไหนกันนะ นี่ไง เจอแล้วครับท่านมาสเตอร์นิกที่นี่แหละครับ ดูสิครับเด็กๆดื่มนมกันเยอะแยะเลย
โรงเรียนหนองจอกพิทยานุสรณ์ของเรานะครับก็ได้เล็งเห็นถึงศักยภาพของผู้เรียนโครงการนี้เราจัดทำขึ้นเนี่ยโดยให้นักเรียนทั้งโรงเรียนเนี่ยดื่มนมนะครับเพราะฉะนั้นถุงพลาสติกที่เหลือจากการดื่มนมเนี่ยก็จะเป็นขยะจำนวนมากก็เลยนำเอา ถุงนมที่เหลือเนี่ยนะครับมารีไซเคิลใหม่เป็นของใช้เป็นสื่อการเรียนการสอนแล้วก็เป็นการปลูกจิตสำนึกให้นักเรียนเนี่ยได้ รู้จักนำขยะหรือของที่ไม่ใช้แล้วเนี่ยกลับมารีไซเคิลนำใช้ใหม่นะครับ
โอ้โหตูเตอร์ โรงเรียนนี้เนี่ยเน้นเรื่องถุงนมเป็นพิเศษเลยเนี่ย
ใช่เลยครับ
ข้าอยากจะรู้จริงๆเลย ว่าจะเอาถุงนม มารวมกับความคิดสร้างสรรค์เนี่ย มันจะเกิดเป็นอะไรนะ
นั่นนะสิ
ชักอยากรู้แล้วสิตูเตอร์ นี่ข้าว่าโรงเรียนนี้เนี่ยต้องมีเหล่าผู้กล้าทั้ง5แฝงตัวอยู่อย่างแน่นอน เจ้าตูเตอร์ จงไปตามหาเหล่าผู้กล้าทั้ง5มาร่วมขบวนการ คิดส์เรนเจอร์ เพื่อช่วยโลกของเราให้พ้นจากวิกฤตในครั้งนี้โดยการผนึกความคิดสร้างสรรค์มาจัดการกับปัญหาเหล่านี้
เป็นหน้าที่ของผมเองครับท่านมาสเตอร์นิก
ขอพลังธรรมชาติจงอยู่กับตัวเจ้า
เอ๊ะ ทำไมเด็กๆถึงมาอยู่ในรถตู้แบบนี้เนี่ย แล้วดูสิเด็กๆทุกคนหลับหมดเลยหรือว่า ท่านมาสเตอร์นิกช่วยด้วยครับแก๊งลักขโมยเด็กครับท่านมาสเตอร์นิกช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วยท่านมาสเตอร์นิกเร็วๆสิครับใครก็ได้มาช่วยทีแก๊งรักเด็กแก๊ง้รักเด็ก
โอ ย ใจเย็นๆนะตูเตอร์ นี่ไม่ใช่แก๊งรักเด็กที่ไหนหรอกแต่ว่าเจ้าอ่ะ กำลังอยู่บนรถโรงเรียนต่างหากเล่า
อ้าวเหรอครับ <laughs> รถโรงเรียนหรอกเหรอ
อ้าวเด็กๆถึงแล้วลงรถได้เลย
ฮะ ถึงแล้วเหรอ อ้าวเฮ้ยเด็กๆทำไมไม่รอตูเตอร์เลยล่ะครับรอด้วยสิครับรอด้วยตูเตอร์อยากไปด้วยนะครับ
มัวเหลือหลาอะไรอยู่เลยตูเตอร์
โอ้
ถึงโรงเรียนแล้ว ลงจากรถตู้สิ
ครับครับท่านมาสเตอร์นิกแต่ไม่มีใครรอตูเตอร์เลยอะครับแล้วตูเตอร์จะรู้ทางไหมล่ะเนี่ยซ้ายหรือขวาหรือหน้าโอ้ยไปทางไหนอะเด็กๆหายไปหมดเลยอะ โอ้ เฮ้ นี่ไปโรงเรียนนี่นะ โรงเรียนหนองจอกพิทยานุสรณ์ถูกต้องแล้วตูเตอร์รู้ทางไปแล้วฮ่าฮ่าโอ้ยเจ็บมือครับท่านมาสเตอร์นิกประตูหนีบมือตูเตอร์ครับช่วยด้วย
โอ้ยตูเตอร์มันจะยากอะไรอ่ะก็แค่เอามือออกเนี่ยแค่นั้นก็ได้แล้ว
โอ้เจ็บ อ้าวเหรออ้าวไหนลองดึงออกสิอุ้ย เอ้ยแต่ก็ยังเจ็บอยู่
ไกลหัวใจนะตูเตอร์
โอ้เจ็บ
เจ้าอย่าเอาความเจ็บปวดเล็กๆน้อยๆมาเป็นปัญหาในการปกป้องโลกสิตูเตอร์
เจ็บ
จงไปตามหาเหล่าผู้กล้าต่อเถอะ
ครับท่านมาสเตอร์นิกโอ้ยโอ้ยโอ้ยครับท่านมาสเตอร์นิก ตูเตอร์จะไปตามหาเราผู้กล้าเองอยู่ไหนกันนะเราผู้กล้า แผลไกลหัวใจท่านไม่โดนเองท่านไม่รู้หรอกท่านมาสเตอร์นิกชิชาชิชาชิ
บนอะไรอ่ะเจ้าตูเตอร์
เปล่าครับท่านมาสเตอร์นิกได้ยินที่เราบ่นด้วยเหรอเนี่ย
ได้ยินสิตูเตอร์ทำไมยังไม่ได้ยินล่ะ มัวจะบ่นพึมพำอยู่นั่นน่ะไปเลยตูเตอร์ รีบไปตามหาเหล่าผู้กล้าเลย ก่อนที่ข้าจะลงโทษเจ้ามัวแต่ชักช้า
ครับผม
ต้องให้ขู่ทุกครั้งเลยนะตูเตอร์
ได้เลยตูเตอร์จะรีบไปทำเดี๋ยวนี้เลย อุ๊ยติดอะไรอะเนี่ย เอ้ยอะไรเอาเจ้าหนูมาขวางทำไมล่ะเนี่ย
เอาละครับ
แหวบ
หลังจากที่เจ้าตูเตอร์โดนท่านมาสเตอร์นิกขู่เอ้ยดุเรียบร้อยแล้ว
แหวบ แหวบ
คราวนี้ก็ถึงเวลาที่จะได้ตามหาเหล่าผู้กล้า มาร่วมขบวนการ Kids Ranger อย่างจริงจังกันสักที
เหมียว
นั่นทำไมซุ่มซ่ามอย่างนี้นะตูเตอร์
เหมียวเหมียว เจ็บตัวอีกแล้ว
อ้าวเจ้าตูเตอร์จะแอบมาอู้ทานอาหารอีกแล้วล่ะสิ ว่าแต่เด็กๆเขามายืนต่อแถวทำอะไรกันครับเนี่ย อ๋อที่แท้ก็มาต่อแถวรับนมจากคุณครูนี่เอง แหมปลูกฝังความเป็นระเบียบกันตั้งแต่เด็กๆเลยนะครับ
ขอบคุณคร
ตูเตอร์รับนัมทานด้วยเหรอคะ
บ ก็นมมีประโยชน์นะครับคุณครูแถมฟรีอีกต่างหากขอบคุณครับดื่มนมฟรีดื่มนมฟรี
ดื่มนมกันเยอะๆจะได้โตกันเร็วๆนะครับน้องๆ
เย้
ดื่มดื่มดื่มเรามาดื่มดื่มนมกันเถอะน้องๆรู้ไหมครับว่าในน้ำนมเนี่ยมีประโยชน์มากๆเลยเพราะในน้ำนมเป็นแหล่งรวมโปรตีนแคลเซียมและฟอสฟอรัสที่จำเป็นสำหรับเสริมสร้างให้ร่างกายเจริญเติบโตเพราะฉะนั้นน้องๆควรดื่มนมวันละ2แก้วนะครับ
เจอแล้ว คิดส์เรนเจอร์คนแรกเด็กชายฟาอิสมะตัง รู้จักรีไซเคิลแบบนี้นี่แหละ คิดส์เรนเจอร์คนที่สองเด็กชายชนะกันนาคสีทอง และชายหนุ่มคนที่สามเด็กชายลิขิตมูฮัมหมัดสลาม เหลือสองสาวแล้วสิเหลือสองสาวแล้ว มีความคิดสร้างสรรค์แบบนี้ถูกใจตูเตอร์จริงๆ คิดส์เรนเจอร์คนที่4และคนที่5เด็กหญิงยศวดีปุยเจริญและเด็กหญิงกนกพรสุทธิวัฒน์
เอาละครับนี่คือเหล่าโฉมหน้าของ Kids Ranger ทั้ง 5 ที่พี่ตูเตอร์ได้สรรหาเลือกมา ช่วงหน้ามาลุ้นกันนะครับว่าเหล่าผู้กล้าทั้ง 5 จะนำความคิดสร้างสรรค์มาเนรมิตถุงนมเป็นอะไรกัน น้องๆอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะครับ